ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาเจอกับเกม Chicken Gun เกมแกะๆวันนี้ก็ ไม่มีอะไรทำเลยนะ นอกจากที่ไปเล่นกับใบโพมาเมื่อกี้ เออ นบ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 กูไม่เอา กูไม่ ได้ วัดคลิป เยี่ยนี่ โอ้โบ๊ทสวัสดี เบนหาแป้มึงไง แต่ฟอนน่ะโบ๊ทโบ๊ทมึงอยู่ไหนแล้วนั่นไงโบ๊ท อีจะไปค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ น้องสายฟ้า คนขับเครื่องบิน โอ้เยอะอะ โบ๊ทเองทำอะไรเนี่ย โอ้เหี้ย โอ้โห ถึงว่าอะไร เยอรมันเยอรมันไอ้ชิบหาย เอ้ย โอเคไปแมปอื่นกัน เล่นอะไรดีวะ ไทยสีไทย เฮีย เออรออืดแค่นี้แหละ เล่นรออืด อืม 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 ดีเหี้ยนะมันกลัวกู กูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยนอกจากรอเอิร์ธกูไม่รอไอ้เอิร์ธแล้วเหี้ยมันไปนู่นแล้วใส่เลยเด้อ เอาไอ้ชิบหายใคร อี กูเล่นกับไอ้เหี้ยเด็กไทยนี่ดีกว่า กูว่ามันสนุกกว่านะ เย้ ใส่เลย โอ้ชิบหาย ตายแล้ว ฮะ เป็น ไง ไม่ แหลกนะ โอเคละ โอเคตอนนี้เออ ก็ได้เจอเอิร์ธแล้วแต่เอิร์ธหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยว กูหาเอิร์ธก่อน เอิร์ธ มึงบินอยู่ตรงนั้นหนึ่งเลย มันเป็นอะไรอ่ะมันมองหน้าทำไมอ่ะ สึ เหี้ย <laughs> เรียบร้อยอ่ะโอ้ เย้ โอ้ M O I O O I O O I O เรียบร้อย อืม โบ๊ทมันอยู่ไหนวะ